สวัสดีครับผมมื้อนี้มานอนบ้านพี่หญิงลี่ครับเพราะว่ามาแสดงไก่บ้านเพิ่น
บ้านนาแพงบ้าน
อยู่บ้านใดค่ะบ้านนาแพ
ครับ
มาแสดงบ้านนาแพงเนาะ
จริง อันที่จริงก็คือผมติดตามอยู่ผมติดตามรีสอร์ทของพี่
ค่ะ
ไม่ถึงน่าจะประมาณนั้นแหละค่ะประมาณ 5-6 กิโล
หญิงนะครับเรื่อง การเฮ็ดแบบสระ ว่ายน้ำนะเป็นสวนน้ำตอนสงกรานต์นี่คือสิเต็มเลยเนาะเห็นบ่ครับ
ก็มีหลายอยู่ค่ะมีคนเยอะเลย
คือสิคือคักตอนสงกรานต์
วันนี้ก็มีดารา
ดีแล้วแหละเรามาพัฒนาบ้านเกิดเราจริงๆอ่ะคือจังตอนนี้ผมเฮ็ดโรงแรมแม่นบ่คนก็บอกว่าเอาเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดจังหวัดท่องเที่ยวอหยังประมาณเนี้ยเฮาใส่งบประมาณหลายปานนี้
คนดังมาพัก จ้า จ้า อ่า
แต่ว่าเฮาอยากคิดว่าเฮาอยากให้บ้านเกิดเฮามันมี
เจริญ
แล้วก็คนในหมู่บ้านในชุมชนเขาก็ได้เฮ็ดงานได้อีหยังนำจังซี่นะครับ
ดีค่ะ
ช่วยแชร์ด้วยนะคร
ขอับคุณพี่บอยศิริชัยวงหัวใจเกินร้อย
บ
ใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อยคืนนี้ที่อำเภอนาโพ
ที่แรกผมอาจสิไปทักไปทั้งแบบเพจพี่หญิงอยู่แต่ว่าก็ ย่านรบกวนทั้งคันอยู่ก็ได้เจอคันบ่อยู่ก็บ่ได้เจอจังซี่
พอดีมื้อนี้กับ อยู่กับจัดสวนกับพนักงานผู้ชายก็เลยบ่ได้มาต้อนรับเราอีกอย่างหนึ่งเพิ่นนอนกับเกรงใจศิลปินเนาะก็เลย
เฮ็ดอีหยังแน่สวน
เข้าใจว่าสวนก็จัดทั่วไปเข้าใจว่าพี่แอนมาด้วยเข้าใจว่าแอนอรดีมาด้วยพี่แอนไม่ได้
อ๋อแอน ไม่ครับแอนเขาวงเขาเล่นอยู่วันนี้อยู่ลพบุรีเมื่อวานอยู่เพชรบูรณ์ เดือนนี้ได้เจอกัน3 ครั้ง เป็นผัวเมียกันแบบใดนี่ได้เจอกัน3
กำลังดัง
เทื่อ
<laughs> แต่ว่าเป็นอย่างค่ะมันเป็นช่วงขาขึ้นช่วงดังช่วงพีคพี่น้องกำลังสนใจ
ครับ
พี่น้องประชาชนกำลังรักกำลังต้องการพบเจอตัวก็ไปก่อน
ครับ
ถึงเวลาพักค่อยพักถึงเวลาเจอกันค่อยเจอ
โทษนะครับพี่หญิง
อ๋อนี่เป็น
อันนี้นะคะ เป็นการสนทนาระหว่าง ซุปเปอร์สตาร์สองดวงพี่หญิงลีนะคะกับ
บอยศิริชัยกับ
หมอลำใจเกินร้อยคุณบอยศิริชัยนะคะ
แต่ว่าส่วนมากคนที่บอกไปว่าออกมานั่งตัด เพราะว่าคนส่วนมาก
ใช้มาเล่นอยู่บ้าน
มาเล่นน้ำ
อันนี้สวนน้ำ
แพงค่ะบ้านแพงเด้อ
ว่าเราก็มีบริการ คือถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้มาพักแต่สามารถมาเล่นน้ำได้ใช่ไหมครับ
มาพักอยู่รีสอร์ทน้องหญิงลี
มาเล่นน้ำได้ค่ะถ้าเล่นน้ำ50 บาทนะคะก็จะมีห้องน้ำห้องข้าวให้บริการโต๊ะเก้าอี้ให้บริการนะคะแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มนะคะคนที่ไม่เล่นน้ำก็ ห้องน้ำก็9 บาทก็มีเลย
เย
ช่วงนี้ก็จะเป็น้น้ำใสน้ำ คือน้ำของเราก็ค่อนข้างใสเพราะเราจะเน้นความสะอาดตัวเองนะ
ปองปริญญาบอกว่า FC พี่บอยครับ
ต้องเป็น
ปองปริญญาบอกว่า FC พี่บอยครับ
นะครับ สวนน้ำบ่จำเป็นต้องมาพักก็ได้ครับมาเล่นน้ำในช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้ว
จ้า
เขาบอกว่าน่าจะร้องเพลงสักกันจากเพลงแน่พะนะ
เข้าหน้าร้อนแล้ว ตอนหน้าร้อน ครับ
ตอนหนาวร้อนคือค่ะตอนนี้ยังเหมือนจะก็แบบว่ายังหนาวหนาวหอนหอนอยู่ค่ะแล้วอีกอย่าง
ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ บ่เกิน2 สัปดาห์นี่หรอก
จ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ว่าพี่น้องค่ะผ่านฤดูกาลปีใหม่
ครับ
ใส่เงินใส่คำคุณพบเจอกันระหว่างครอบครัวกันคงจะเป็นวักสักเดือนทีหลัง2-3
ครับ
เดือนแล้วก็คงมาปิดเทอมเด็กๆปิดเทอมก็คงมา
แต่ที่สำคัญช่วงสงกรานต์ผู้ที่เต็มนี่
เต็มนี้ค่ะสงกรานต์ห้องพักตอนนี้มี กว่าห้อง 45 ห้อง
ห้องพักนี่ทั้งหมดกี่ห้อง
เรามา45ห้องก็ไม่ค่อยจะเพียงพอสำหรับการรองรับนะคะก็ต้อง
45ห้องเป็นเฉพาะเป็นหลังหรือว่ามีตึกด้วย
มีตึกใหญ่มี14ห้องนะคะแล้วก็
อ๋อตึกใหญ่14ห้องแล้วก็เป็นหลังอีก
ห้องฝั่ง VIP แล้วเบียงเนี่ยก็10ห้องแล้วก็มีห้อง CP วีก็คือทำให้จอดรถเจ้าของไงมันมีหม่องจอดรถก็ได้เห็นเจ้าของแต่ว่าก็พักได้ลูกค้าก็ไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้าเต็มจริงๆลูกค้าก็ขึ้น
อ๋อ ครับ ครับตอนนี้
นะคะแล้วก็มีห้องสบายห้องที่พักได้แบบ
อยากไปอีกครับขอบคุณค่ะ
เหมือนนักเรียนนอนกันไปเลย
FC เจ๊ต้อง
นะคะแล้วก็มีห้องสัมมนาฝั่งนี้ค่ะแล้วก็ห้องโฮมนะคะห้องโฮมจะเป็นสไตล์บ้าน
ป้องปริญญา ขอบคุณค่ะ FC ป้องปริญญานะคะ
แล้วจะ แล้วจะสุดๆเลย
ครับดีมากคือแบบครบวงจรจริงๆครับมาพักแบบเป็นคู่นะครับหรือพักแบบส่วนตัวพักแบบครอบครัวก็ได้
ค่ะ
นะครับมาพักแบบหน่วยงานราชการหรือโรงเรียนมาจากสัมมนาที่ห้องพักอยู่นี่สำหรับ
FC บอกว่าน่าจะร้องเพลงด้วยกันสักเพลงหน่อยนะเขาบอก
เรียนร่วม ครับแล้วก็มีห้องสัมมนาด้วยมีอาหารด้วยคือมีครบทุกอย่างอีหลีป้าพี่หญิงแบบ คือมันก็สมแล้วล่ะที่เจ้าดังแห้งเนาะ
ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ
แย่
แต่ได้เงินมาพัฒนาแบบบ้านเกิดเนาะ
นี่กัน มันกับเมืองแห้งแล้ว
ไผใหญ่บ่มาเฮ็ดนี่ อำแถวละแวกนี่ก็สิบ่ได้มีแบบนี้
ก็เป็นทุ่งนาแห้งแล้งทั่วไปค่ะซึ่ง ยิ่งก็โชคดีอยู่ค่ะได้น้ำบาดาล
ครับ
จากบ้านน้ำตะพรค่ะเจาะซื้อที่อีกแปลงหนึ่งแล้วก็เจาะเดินท่อน้ำมา
ครับ ครับ
ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่มีน้ำเราใช้น้ำในหมู่บ้านนะชาวบ้านก็แบบเดือดร้อนแบบแย่งน้ำเขาใช้แล้วก็
ครับ อ๋อน้ำยากเขาใส่น้ำหลาย
เราเครียดมากแล้วแบบ จากห้องเครียดเราก็หาวิธีแก้ไข
ครับ
แล้วก็ได้น้ำที่ไม่มีวันหมดวันสิ้นน้ำ
น้ำจากเป็นทรัพยากรของเฮาเลยเพราะว่ามันเป็นที่ดินเฮาก่อน
ใต้ดินน้ำ ใช่ ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
แม่โต้งข่อยมักบอยสิริชัย
อยากพัฒนาตรงนี้
ตัวน้อยๆ
อบอุ่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
อบอุ่นแล้วก็ชุ่มชื่น
แต่อบอุ่นคือ
ตัวเล็กๆน่ะน้ำหนึ่ง
ผมเข้ามานี่โดยเฉพาะห้องพักบอกเลยทุกคนครับคือเข้าห้องแล้วประมาณบ่เกินผมอาบน้ำลมหัวลงบ่เกิน10
บอยน่ารักมากครับ
นาทีบ่รู้ว่าหลับตอนไหนคือที่นอนแล้วก็หมอนดีมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เพราะว่าจะถามพี่หญิงที่อยู่พอผมไปเรียน โรงแรมด้วยกัน
ค่ะ
คือที่นอนที่นี่ดีมากแล้วเตียงก็เป็นเตียงแบบเหมือนเตียงที่บ้านอ่ะ
เรียนสไตล์หลุย
บอก ครับปกติคือคันเป็นรีสอร์ทเป็นอย่างเสียเขาก็จะเอาเตียงเป็นอาจจะเป็นน็อกดาวน์หรือเป็น กอบล็อกขึ้นมาจริงๆเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นเตียงแบบเตียงนี้เลย
อ่าฮะ
ก็คือเราทำเพื่อตอบโจทย์ตัวเอง
FC อุ้ยขอบคุณค่ะเย็นนี้เจอกันนะน้องปุ๋ย
คือเฮ็ดให้เจ้าของอยู่เฮ็ดให้หญิงลีอยู่
สิเฮ็ดกิจกรรมรุนแรงปานใดกับบ่ฮู้
โอ้ยโอ้ยนี่ชนะเจออยากไปร้องเพลงน้ำกัน สิดี
แต่ว่าส่วนมาก คนที่มาพักก็จะเป็นครอบครัวคุณตาคุณยายลูกหลาน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ครอบครัวไปเลย
แต่บรรยากาศมันดีบรรยากาศมันดีครับแล้ว
จ้ะ
เอฟ
มันก็มีน้ำแบบหล่อเลี้ยงให้อากาศภายในรีสอร์ทมันดี
ใช่ค่ะใช่นะคะแล้วก็มันเป็น
ครับ
มันคือจังการบำบัดสุขภาพจิตตัวเองเพราะว่าเราทำงานมาหนักมาเครียดพอเรากลับเข้ามาปุ๊บเจอน้ำ
ได้จัดสวน
จัดสวน
ได้เฮ็ดน้ำได้จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ได้ต้อนรับคนอยู่ตลอดผมคิดที่กันเลยผมจะเฮ็ด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
รีสอร์ท
มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราแก่เท่ามาเราจะไม่มี
ครับ
งานทำเพราะเดี๋ยวเราไปร้องเพลงไม่ไหวเราก็จะ อยู่บ้านนี่แหละเพื่ออยากมาหาก็มาหา
เอา คืออาชีพเฮานี่เนาะขันมันบ่ได้ร้องเพลงมันคือคนอึดเวียกเลย
FC พี่บอยแอนเสมอตลอดไปครับขอบคุณ
จ้า
มันคือคนอีกคนหนึ่งเลยล่ะที่บ่มีคุณค่า
ครับพี่หญิงลีเก่งมากขยันมากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
มือใดที่เฮาแบบ บ่ได้ฮ้องเพลง นะครับผมก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าผมก็คิดคือพี่หญิงแหละว่าสักมื้อนึงเฮาก็ต้องได้มา ชงกาแฟต้องได้มาสวัสดีคนต้อนรับแขกเนาะ
จ้า ค่ะ
คือเขาเห็นเขาเจ้ามีความสุขมาพักมากินมาเลี้ยงอยู่กับเขาแหละมันโอเคเขาก็สิรู้สึก
กอง เอาไปแต่งอีกแล้วนะ
ใช่
ดี
เราเขาจะรู้สึกว่าเขาได้อยู่บ้านกับครอบครัวกับ
เออได้อยู่กับแม่กับยาย
พี่น้องกับพ่อกับแม่ซึ่งเขาก็รู้ว่าเพิ่นน่ะ สิอยู่กับเขาได้โดนปานใดเพิ่นเขาสิได้กอดเพิ่นถึงมื้อใดเขาบ่รู้
ครับ
เขาบ่แม่นว่าเขาสิไปกอดเพิ่น
FC พี่บอยน้องแพรน้อง
ตอนมื้อจะต้อง
เลยเงินเขา
ลา
พลอย
หามาพักแล้วล่ะ
จากกัน
ขอบคุณค่ะ
เงินมันหาได้แต่
สิ่งพวกนี้มันซื้อไม่ได้นะนี่ครอบครัวนะ
ใช่เงินมันหาได้อยู่แต่ว่าครอบครัวมัน
เนี่ย
ซื้อชีวิตหน่อยแม่อย่าไปนะอย่าจากไปนะ
มันซื้อไ่ได้
ซื้อบ่ได้แต่ว่า
คือย่ายผมเห็นบอกคือกายนี่คือสิประเคนให้เราบันไดในเมื่อเราป่วยลงมาแล้วมันจะมีความหมายอย่างมันบอกเวลานี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเดี๋ยวมาบอกในส่วนของพักก่อนขออนุญาตรีวิวด้วยอันนี้คือไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับ
ค่ะ
ที่ผมไปพักเขาบนห้องนี้ก่อนดี
เมื่อก่อนจะเป็นห้อง VIP ที่มีระเบียงเขาบอกว่า VIP ตรงไหนเขาถามก็เลยว่ามันมีระเบียงนางหนาแล้วก็จอดรถทางห้อง
อ๋อ VIP ครับ อ๋อ มีโซฟาข้างในด้วยแล้วก็ที่นอนคือดีที่สำคัญคือเครื่องทำน้ำอุ่นเปิดมาแล้วคือห่อนเลยบ่ต้องล้อแล้วก็น้ำคือ
มีโซฟา
smooth มากนะครับผมจะเป็นคน ซี่เลียดเรื่องน้ำแห้งไปโรงแรมใดถ้าไปแล้วน้ำบ่ดีบ่ไปอีกเลย คือน้ำต้องไหลแรงแล้วก็น้ำอุ่นต้องแบบต้องทันที่จริงๆนะคือ
ตอบโจทย์มากเลย
ตอบโจทย์นะครับ
จะได้รู้ว่าเรามีทรัพยากร